ตกลงก็มีมติ
อ่ะ
เอกฉันท์และไม่รับคำร้องของทั้งสามคำร้องที่ยื่นกันเอาไว้เนี่ย มีใครบ้างนะ คุณเรืองไกร คุณศรีสุวรรณ
แล้วก็ใครอีกคนนึงอ่ะ
และอีกคนหนึ่งใครคุณสนธิยาปะ
เออสนธิยานสวัสดีใช่ใช่
เออ อืม ก็ไม่รับทั้งสามคำร้อง
โดยให้เหตุผลว่าเลยระยะเวลาเหรอ
ใช่คือยื่นเกินเวลา เออ
อ่า
คือถ้าจะถ้าคุณจะยื่นแบบนี้คือคุณจะต้องยื่นก่อนที่เขาจะสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ใช่มายื่นทีหลังอะไรเงี้ย
ใช่
เออ เพราะนั้นก็ไม่สามารถจะรับคำร้องเอาไว้ได้
ซึ่ง ซึ่งถ้าฟังในข้อนี้ประเด็นแรกเนี่ยโอ้ประมาณผู้สนับสนุนอ่าคุณแดดดี้พิธาเนี่ยจะยิ้มกันเลยแต่
อืม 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 อืม
พอดูอ่ามติอีกอันหนึ่งก็คือให้พิจารณารับในเรื่องของมาตราหนึ่งห้าหนึ่งใช่ไหมพี่เด้งอืม
อืมไม่ก็คือเขาก็ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไต่สวนไงด้วยความที่มันมีคือคำร้องทั้งหมดเนี่ยมันมีรายละเอียด
ไปสวนค่ะ
มีข้อเท็จจริง
ค่ะ
มีพฤติการหลักฐานอะไรต่างๆ ที่มันเป็นข้อมูลนะคะ ที่จะพิจารณาได้ว่า คือเหมือนกับว่าบุคคลคนหนึ่งซึ่งคุณไม่มีสิทธิ์อะที่จะมาลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ว่าคุณก็ยังมาลงสมัครรับเลือกตั้ง
อืม
ซึ่งมันก็เข้ากับมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง
ใช่
อ่า ก็เลยเป็นที่มานะคะ ที่ทางกกตเนี่ยจะต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมา พิจารณาไต่สวนในประเด็นประเด็นนี้
ใช่นะ
นี่วันนี้มีคนมาพูดเหมือนกันนะ
ว่า
หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองอะ
เออ
ก็ก้าวไกลอะได้สสเขตหนึ่งร้อยสิบสองคนใช่ไหม
อืม ใช่
และรวมกันออกมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนใช่ไหม
อ่า
เออนี่ไง
พอดีเป๊ะ
มันพอดีเป๊ะเลยอะ เอ
<laughs>
อ ก็เนี่ยหลายคนก็มอง อุ้ยตาย อะไรมันจะพอดีเป๊ะขนาดเนี้ยอืม
เออนะฮะก็ไม่ไม่รู้นะจนบางทีเราคิดว่าเอ๊ะทุกอย่างมันเป็นมันเป็นธรรมชาติใช่ไหม
อืม อืม
<laughs> ไม่ได้แบบอะไรหรือว่าอะไรนะโดนบันดาลพอดีเป๊ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำมติของกกตในเรื่องของการจะพิจารณาความผิดในเรื่องมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง
เออ อืม
เนี่ยคือกำลังถูกมองว่าอ่ะทุกพอพอเมื่อไต่สวนปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องพิจารณาทุกเรื่องรวมกันหมดแหละว่า
อืม
คุณพิธาเนี่ยรู้ตัวว่าไม่มีคุณสมบัติอยู่แล้วแล้วยังไปอ่าอะไรนะ
อืม แต่ยังมาสมัคร
ลงสมัครอยู่ถือว่ามีความผิดอันนี้เขาบอกว่าเป็นความผิดอาญาเลยนะ
อืม ทั้งทั้งที่รู้ เออ ใช่
เออ
คือคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยออกมาอธิบายเลยนะ บอกว่า คือสรุปแล้วเนี่ยมันหนักกว่าเดิม
ค่ะ
หนักกว่าเดิมที่ว่านี้เป็นเพราะว่าเนื้อหาในมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะระบุเอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ บอกว่าผู้ใดรู้อยู่แล้ว ว่าตนเนี่ยไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากว่าขาดคุณสมบัติหรือว่ามีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิ์เนี่ยสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส แล้วพอได้มาสมัครรับเลือกตั้งหรือว่าทำหนังสือเนี่ยคือหนังสือยินยอมให้กับพรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทและให้ศาลเนี่ยสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดยี่สิบปี
อืม
ยังไม่จบเท่านี้
ค่ะ
และในกรณีที่ผู้กระทำผิดเนี่ยตามวรรคหนึ่งเป็นผู้ซึ่งได้รับเลือกตั้งเป็นสสให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้นั้นคืนเงินประจำตำแหน่งและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่ได้รับมาเนื่องจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยให้กับทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้วยคือคุณจะต้องคืนเงิน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้องคืนตั้งแต่ปีหกสองหรือเปล่า
เออจะคำนวณอะไรยังไงโหแล้วไม่รู้เท่าไหร่เลยนะนั่น
อืม อืม
เออเนี่ยแหละโหบอกว่าคือหนักอ่ะเอาเป็นว่าหนักแล้วก็มีแนวโน้มนะมีซึ่งส่วนใหญ่อันนี้อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกนะคะว่า
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อกันว่าคุณพิธาน่าจะโดนน่าจะโดนสกัดกั้นตรงนี้แหละด้วย
อืม โอ้คือดูข้อกฎหมายแล้วเนี่ยนะ
อืม อืม
คือลำบากอะ่ะเพราะอะไร
อืม
เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีคนไปขุดคุยเอามาไงไปขุดคุยมาเนี่ยทั้งทางด้านของฐานเศรษฐกิจทั้งสำนักข่าวอิสราและโพสต์ทูเดย์เขาไปขุดเอารายงานการประชุมผู้ถือหุ้น
ค่ะ อืม
ของ ITV นะนะคะเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏพบว่า ITV นะนะคะวางแผนทำธุรกิจต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า แล้ว
ค่ะ
เออคือแม้ว่าจะอยู่ในระหว่างข้อพิพาทนะนะคะกับทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ตามเนี่ยซึ่งมันสวนทางกันกับที่คุณพิธาเนี่ยออกมาบอกว่า ITV เนี่ยถูกบอกเลิกสัญญามาตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคมปี ห้าสิบ ซึ่งในเอกสารนะนะที่ถูกเผยแพร่กันออกมาเนี่ยมันจะเป็นรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ในวาระที่ แปดจุดสาม คือก็เอาเอกสารออกมาเลยเออซึ่งรายงานผลการพิจารณาเพื่อการลงทุนแล้วก็หาทางเลือกในการดำเนินกิจการของทางบริษัทน่ะนะคะซึ่งก็ได้มีการประชุมเพื่อวางแผนการลงทุนในฐานะสื่อเนี่ยมาตั้งแต่ปี
ค่ะ อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นน่ะนะคะคือ ITV เนี่ยมันไม่ได้จะฟื้นคืนชีพหรือว่ามีความพยายามที่ใช้ ITV เนี่ยฟื้นคืนชีพแต่เป็นเพราะว่ามีการระบุชัดเจนเลยว่าคือ ITV เนี่ยเขาต่อสู้เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
เพื่อรักษาสิทธิ์ในใบอนุญาตประกอบธุรกิจสื่อโทรทัศน์นั่นเองคือเขาพยายามที่จะต่อสู้มาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว แล้วก็คือถ้าหากว่าพอศาลตัดสินปุ๊บเขาก็สามารถที่จะกลับมาดำเนินกิจการได้อีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นคือเขาก็ต้องพยายามที่จะทำหน้าที่สื่ออ่ะคือคือคือทำสื่อมาอย่างต่อเนื่องอ่ะเพื่อเป็นเหตุผลนะในการที่จะทำหน้าที่สื่อต่อไปได้อะไรทำนองนั้นนะซึ่งก็คาดว่าศาลปกครองสูงสุดนะคะก็จะมีคำชี้ขาดออกมาในเดือนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืมโหเร็ว
โอ้โหมันแบบ ไม่ไม่คืออุ้ยมันหลายปีแล้วนะ
พอดีเอออ๋อของอันนั้นเออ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 
ตั้งแต่ปีอะไรแล้วไงเออเนี่ย คือมาสิ้นสุดเนี่ยการต่อสู้มันก็แบบโอ้โหมาปะเหมาะกันพอดีเลยไง
ค่ะ
กับปีปีนี้พอดีอ่ะเออเนี่ยเดือนเนี้ยคาดว่าเดือนนี้นะนะคะน่าจะมีคำชี้ขาดออกมาจากศาลปกครองสูงสุด คือถึงที่สุดแล้วอะสำหรับคดีคดีนี้อืม
อืมนะโอ้โหนะดูแววแล้วนะก็ตอนนี้เนี่ยโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นถ้าถ้าแน่นอนว่าในฝั่งผู้สนับสนุนเนี่ยเขาก็นั่นแหละโอ้โหอย่างนี้โดนแน่เห็นคุณชูวิทย์นี่โพสต์เลยอะไรเนี่ยทำไมมันจะต้องยุ่งยากซับซ้อนอะไร
อืม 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 คือตอนนี้คุณพิธาเนี่ยอายุเท่าไหร่สี่สิบสอง
อืม ค่ะ
ถ้าโดนเพิกถอนสิทธิ์ยี่สิบปีก็หกสิบสอง
ยี่สิบปีเลยเหรอ โอ้โห
อืมอุ้ยหกสิบสองยังไม่แก่หรอกนี่คุณระดับหกสิบเอ็ด
นี่ ใช่โอ้โหแต่แต่ยี่สิบปีระหว่างนั้นทำอะไรเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยพรรคอะไรอย่างนี้เหรอแต่ถ้าโดนอาญาล่ะอืม
อืม คือ คือถ้าจะพูดถึงนะคือมันลำบากตรงอะไรรู้ไหมคือคุณพิธาเนี่ยเอาถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยถามว่าคุณพิธาเป็นตัวจริงของพรรคก้าวไกลหรือเปล่าไม่
อ่า อ่า อืม
คือตัวจริงเสียงจริงเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็นคุณธนาธร
ค่ะ
อาจารย์ปิยบุตรหรือว่าคุณช่ออะไรก็คือจะเป็นสามตัวหลักใช่ไหมซึ่ง
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงตัวจริงๆเนี่ยที่แบบเป็นแกนนำจริงๆก็คือคุณธนาธรซึ่งพอหลังจากที่โดนคดีกันไป
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคือโดนกันแบบทั้งแผงไงกรรมการบริหารพรรคอะไรเงี้ยโดนกันหมดเพราะนั้นน่ะคนที่คุณพิธาเนี่ยเออคนที่คุณธนาธรเนี่ยหยิบขึ้นมาก็เลือกคุณพิธาเพราะอะไรหนึ่งหน้าตา
อ่า อืม อืม อืม
สองโปรไฟล์เออก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เลือกคุณพิธาอืมก็แค่นั้นคือคือก็เป็นตัวแทนเหมือนกับในกรณีของพรรคเพื่อไทยที่
อ่า อืม
ชูคุณนุ้งอิงชูคุณเศรษฐาถามว่าตัวจริงไหมอ่ะทุกคนก็ต้องยอมรับว่าคือไม่ได้ตัวจริงอ่ะก็เป็นแค่เพียงตัวแทนของพรรคเท่านั้นเอง
อืม อืม อืมอ่าอ่าเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าจะถึงขั้นที่
อืม อืม
ยุบพรรคด้วยหรือเปล่าเออก็มีมีสิทธินะเพราะว่าโดย
ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
เหรอเพราะว่า
คือกฎหมายมันก็เล่นแค่เฉพาะตัวนี่อืม
อืมนะต้องต้องดูว่าเพราะว่ามันมีการร้องเรื่องนี้ด้วยไงพี่เรื่องภาคใต้แต่ภาคใต้เขาก็ออกมาปฏิเสธกันแล้วนะว่า
อืม ภาคใต้เนี่ยพรรคก้าวไกลไม่ได้ไปนะ
ใช่เขาก็ออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปร่วม
อืม อืมมีชื่ออยู่แต่ไม่ได้ไป
อ่าแต่ว่าแต่ไปในข่าวใช่แต่ในข่าวเนี่ยมีชื่อแต่เขาเจ้าตัวออกมายืนยันว่าไม่ได้ไปร่วมด้วย
อ่า อืม
นะอ่าอันนี้ก็เหมือนกับว่าก็มีการจ้องจ้องอยู่นะเพราะฉะนั้นก้าวไกลก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเนี่ยเรื่องความมั่นคงด้วยนะ
อืม อืมพอโดนหลายข้อหาเลยล่ะ
เออ ใช
ก็นี่ไม่ต้องอะไรนะอย่างกรณีเนี่ยเรื่องของการถือหุ้นเนี่ยนะคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยก็ออกมาพูดเลยบอกว่าในกรณีการถือหุ้นของคุณพิธาเนี่ยคือคุณพิธาเองก็มีสิทธินะที่จะสู้คดีแต่ว่าการต่อสู้เนี่ยคือคุณต้องยอมรับผลของคดีด้วยเพราะว่าตัวเองเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะเข้ามาเล่นในกติกาตั้งแต่ต้นแล้วอะและทีนี้พอคุณพลาดอะคือคุณพลาดคุณก็ต้องยอมรับอะว่าคุณพลาดแต่ว่านะในเรื่องของการถือหุ้นสื่อเนี่ย
่ ค่ะ อืม
คือก็ต้องบอกเลยว่าคือมันก็ไม่ได้สิ่งเลวร้ายอะไรแต่ว่ากฎหมายเนี่ยเขาห้ามเขาห้ามนักการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณตัดสินใจที่จะเข้ามาเล่นเกมคือคุณก็ต้องยอมรับในกติกานั้นและคุณจะต้องยอมรับในชะตากรรมตามกฎหมายของของคุณที่คุณอ่าที่คุณได้เลือกแล้วอะ
ค่ะ อืม
เออและถ้าหากว่าคุณพิธาเนี่ยยอมรับความจริงซะก่อนเลยเนี่ยมันจะจบเลยนะ
อืม
คุณจตุพรบอกเลยว่าคือถ้าคุณยอมรับความจริงเนี่ยมันจะจบแต่ว่าคุณพิธาเนี่ยถ้ายอมรับไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นชนวน ที่คุณจตุพรใช้คำว่าชนวนพิธาและมันจะทำให้เกิดการลุกลามขึ้นในสังคม
อืม
ซึ่งการลุกลามที่จะเกิดขึ้นในสังคมนั่นก็หมายความว่ามันจะนำไปสู่ความแตกแยกครั้งใหญ่ในประเทศ
ค่ะ
อืม
โอ้แต่ถ้ายอมรับมันก็นะ
อืม
ถ้ายอมรับมันก็ผิด
อันนี้ว่าไปเนี่ยคือการตัดสินใจอ่ะต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่อยู่ที่คุณพิธาหรอก
เลย
<laughs> คุณพิธาไม่ได้เป็นตัวชี้วัดสถานการณ์นี้
อืม
แน่นอนว่าต้องมีคนที่เป็นตัวชี้วัดสำหรับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งไม่ใช่ตัวคุณพิธาแน่นอนอืม
อืม ซึ่งอันนี้ก็อาจารย์ปิยบุตรก็มองไว้นะว่าอ่ะมันเป็นนิติสงครามและในเรื่องของข้อกฎหมายแต่เพียงแต่ว่าฝั่งของพรรคก้าวไกลเนี่ยจะ
อืม อืม
หาข้อมูลจะชี้แจงอ่าเขาเรียกว่ายังไงให้ให้ให้สามารถผ่านประเด็นนี้ไปได้นะคะซึ่งหลายหลายนักกฎหมายหลายคนมองก็หนักพอสมควร
อืม นี่ พอพูดถึงเรื่องนี้นะเรื่องของนิติสงครามเนี่ยที่คุณปิยบุตรเนี่ยออกมาพูดต้องให้คนที่ใกล้ชิดเนี่ยที่เคยอยู่และก็ร่วมก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่มาด้วยกันเนี่ยพูด
ค่ะพี่ ค่ะ
นั่นก็คือคุณคุณพิชิตชัยมงคลค่ะเป็นอดีตแกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยซึ่งก็เคยเคลื่อนไหวร่วมกันมากับคุณธนาธรนะคะเมื่อครั้งเป็นนักศึกษาเนี่ยในนามสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการโพสต์
ค่ะ
Facebook เนี่ย เรื่องนี้แหละเรื่องคำว่านิติสงครามนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
คุณพิชิตนะออกมาบอกเลยบอกว่าไม่มีหรอกนิติสงครามอ่ะ
ค่ะ
คืออย่าพยายามลากเรื่องความผิดพลาดในคุณสมบัติส่วนตัวเนี่ยมาเป็นความขัดแย้งในเรื่องของกฎหมาย
อืม
ข้อห้ามข้อบังคับเนี่ยมันมีมาก่อนที่คุณจะมาสมัครสสแล้ว และทุกคนเนี่ยที่สมัครเขาก็ใช้ข้อบังคับเดียวกันคือทุกคนเขาก็โดนมาหมดน่ะไม่ใช่เฉพาะคุณเออ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณปิยบุตรเนี่ยจะมาอธิบายว่าปัญหาการเมืองเนี่ยถูกดึงมาเป็นปัญหาข้อกฎหมายได้ยังไง ตรงกันข้ามมาเป็นความผิดด้านกฎหมายพวกคุณคุณเนี่ยกำลังทำเป็นเรื่องการเมืองต่างหาก
อ
คือเอาทุกอย่างเนี่ยดึงมาเป็นการเมืองหมดเลยไงและทุกคนที่สมัครสสอยู่ในกติกาเดียวกันเนี่ยทำไมอ่ะทำไมพวกคุณกลับทำเหมือนกติกามันกลั่นแกล้งแค่คุณพิธาพวกคุณกำลังใช้ทฤษฎีสมคบคิดเพื่อทำกฎหมายเป็นการเมืองและจะมาบอกว่าเป็นนิติสงครามเนี่ยมันเหมือนกับทฤษฎีสมคบคิดที่กำลังปกป้องบุคคลมากกว่าปกป้องระบบการเลือกตั้งที่พวกคุณบูชา
ืม ค่ะ อืม
เออคือเหมือนก้าวไกลอ่ะมีดีแค่คุณพิธางั้นเหรอเหมือนนักการเมืองไทยเนี่ยมีดีแค่พิธาเหมือนประเทศไทยเนี่ยมีดีแค่พิธามันไม่ได้ผิดที่ระบบมันเป็นข้อบกพร่องเฉพาะตนทำไมจะต้องอธิบายเป็นนิติสงครามจ้องทำลายพวกคุณแล้วก็นิติสงครามเนี่ยมันเกิดมาจากพวกคุณเองที่สมสมคบคิดกันเนี่ยก่อให้เกิดและมันก็ก่อเป็นปัญหาทางด้านการเมืองเออพอคุณคุณพิชิตเนี่ยเขาอธิบายปุ๊บเนี่ยทำจะจะทำให้เราได้เห็นภาพเลยไงว่าเฮ้ย
อืม อืม
คือเหมือนกับเป็นการปั้นคำคำนี้ขึ้นมา
อืม
เพื่อดึงให้มันเป็นเรื่องการเมืองซึ่งจริงอ่ะทุกคนเขาก็เจอเหมือนกันหมด
อืม
ทำไมเขาไม่คิดแบบที่ ที่ตัวของพรรคก้าวไกลคิดบ้างล่ะ
ใช่เพราะเขาเพราะเขาไปจ้องไงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณพิธาเนี่ยคือการสกัดกั้นไม่ให้สู่อำนาจเพราะฉะนั้นกลับไปใช้คำว่าตุลาการภิวัตน์
อืม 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 เมื่อก่อนคุณทักษิณก็เจอจำได้ไหมเออตอนนั้นก็ลูกผีลูกคนว่าจะได้เป็นนายกหรือเปล่า
เออ อืม
เออแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวทางกกตเขาก็รับรองไปก่อนน่ะ
อืม
เออเพราะว่าเมื่อวานคุณแสวงบุญมีเลขากกตก็มาประกาศแบบชัดเจนละ
ใช่เพราะว่าพอรับรองสถานะสสคุณพิธาเสร็จแล้วเนี่ย
อืม อืม
พอศาลศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับไว้พิจารณาเนี่ยก็อาจจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก่อน
อืม อืม อืม
นะคะ อืมอันนี้ก็นะ
คือนอกเหนือจากประเด็นนี้แล้วนะมันยังมีประเด็นอื่นๆอีกนะ
เออเยอะมากเลยนะ
ที่ตอนนี้ถูกขุดคุยคือที่ถูกขุดคุยกันออกมาเรื่องส่วนตัวของคุณพิธาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริษัทอะไรเงี้ยเห็นป่ะทางฐานเศรษฐกิจที่เขาไปขุดคุยมาเรื่องบริษัทของคุณพิธา เอ่อที่พบว่ามีบุคคลปริศนากู้เงินบริษัทแล้วไม่คืน
เออ
หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านอะไรเงี้ย
อ่า
คือกู้ไม่คืนจนกระทั่งบริษัทเนี่ยต้องยื่นคำร้องกับศาลขอล้มละลายอ่ะ
อืมซึ่งคนแล้วแล้วก้อนเดียวกับที่บอกว่าคุณพิธาไปค้ำประกันเงินกู้อะไรไหมอ่ะ
เออ อันนั้นมันคงเป็นอันนั้นคงนั้นอันนั้นเป็นอีกอีกอีกกรณีหนึ่งมั้งแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งอ่ะที่ที่คุณเหมือนว่ามีคนไปกู้เงินมากู้แบบไม่มีการทำสัญญาเงินกู้อ่ะคือจะชำระคืนเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ อืมอืม
คือจะชำระชำระคืนเมื่อบริษัทเนี่ยทวงถาม
อ๋อ
เออจนกระทั่งบริษัทต้องล้มละลายอ่ะ
อืม
เออ อุ้ยคือตอนนี้เนี่ยนะจะบอกว่ามันเริ่มมีอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรเริ่มมีสัญญาณออกมาจากคนใกล้ชิดอ่ะ
อ่า
คนใกล้ชิดคุณพิธาเออตอนนี้เริ่มจะมีอะอย่างอย่างมีโพสต์โพสต์หนึ่งนะซึ่งเป็นโพสต์ที่ระบุว่าเป็นเพื่อนของคุณพ่อคุณพิธา
อืม อืม
เป็นเด็กนักเรียนเรียนกรุงเทพคริสเตียนด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ออกมาโพสต์แฉเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
เรื่องเนี่ย
อืม
ใน ครอบครัวเออก็ออกมาพูดแฉในครอบครัวคือตอนนี้มาเริ่มมีเรื่องเมาส์เหล่านี้ออกมาแล้ว
ค่ะ ใช่
เริ่มจะมีนักข่าวบางคนเนี่ยก็เริ่มโพสต์ประเด็นนี้ออกมาบ้างแล้ว
อืม
ซึ่งจริงๆนะจะบอกเลยว่าในวงในเนี่ย คือ เอาแค่ตัวเองเนี่ย
อ่า
ระดมเนี่ยก็รู้
ที่ ที่เคยคุยกับนี่ใช่ไหมอืม
เออ คือรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติเนี่ยของคุณพิธาเหมือนกันคือรู้มานานจนลืมไปแล้วอะ
อืม
คือรู้มานานจนลืมไปแล้วจนกระทั่งเออคุณพิธามาอ่ะเออใช่เนาะเคยมีเรื่องนี้แต่ว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยต้องเหยียบกันเอาไว้ไง
อืม
เพราะมันไม่ใช่ <laughs> คือทุกคนจะห้ามกันพูดว่าเฮ้ยอย่าพูดไปอย่าพูดไปอ่ะเราก็จะไม่พูดเลยเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เออแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มคือเมื่อเมื่อเหมือนกับว่าคุณพิธาเนี่ยอยู่ในแสงปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็โอ้โหจะขุดไอ้เรื่องที่มันเคยมีมาเนี่ยออกมาอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าก็พูดไปไม่ได้อืม
อ่า โอ้โหเพราะ เพราะฉะนั้นนะใครที่จะเล่นการเมืองหรือจะเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ต้องเช็คประวัติตัวเองอย่างละเอียด
อืม เออ
มากๆเลยนะอันนี้แบบเหมือนเป็นบทเรียนเลยนะคือถ้าถ้าทุกอย่างมันถูกต้องประวัติทำนู่นนี่นั่นโอเคอะเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
อืม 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 อืม
แต่ถ้ามันมีจุดมีช่องอะไรเงี้ยอืม
ไม่เป็นแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคือคือทางด้านของพรรคก้าวไกลเองเขาอ่ะเขาก็จะเล่นประเด็นว่าเอ้ยเขาโดนโจมตีสารพัดเรื่องราวแต่ว่าคุณต้องนึกย้อนไปบ้างนะว่าที่ผ่านมาผู้นำแต่ละคนเนี่ยก็จะโดนแบบนี้ทุกคนโอ้โหนี่ไม่ต้องอะไรหรอกเอาเทียบใกล้ๆอ่ะพลเอกประยุทธ์เองอ่ะคือเจอสารพัดอ่ะไม่ว่าจะคือทำอะไรทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยเนี่ยก็โดนโจมตีเป็นเรื่องปกติ
อืม อ่า ค่ะ โดนโจมตีแต่แต่ลุงตู่รอดทุกเรื่อง
อ่า อ่าไม่แต่ว่าแต่ว่าตึกก็ไม่ไม่มีการออกมาแก้ไง
<laughs> แต่โดนวิพากษ์วิจารณ์ ค่ะอ๋อ
เออก็แบบเฉยใช่ไหมแต่ว่านี่เขาก็จะมีวิธีการแก้อะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่เป็นเจ้าแห่งโซเชียลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมมันนั่นมันจะมีสถานการณ์ที่แบบเออแตกต่างกันไปไง
อืม อืม อ่าอ่าอ่าอืม อ่าเพราะฉะนั้นนะพรรคเพื่อไทยเตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่ง
อืม
เตรียมตัวจัดตั้งรัฐบาล
อืม
นะฮะแต่ว่าก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าปฏิกิริยาของฝั่งก้าวไกลแล้วก็มวลสมาชิก
อืม ไม่แต่ว่าหลายคนก็พูดบอกว่าทำไมอ่ะในเมื่อถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาล
ทำไมไม่เอาก้าวไกลใช่ไหม
แล้วทำไม เออไม่ก็ยังรวมกันอยู่ไม่ได้เหรอในแปดพรรคอ่า
ใช่ก็แปดพรรคเดิม ก็พอดีคุณ
แต่ว่าทีนี้ไงคือหลายคนก็มองว่าอ้าวถ้าเป็นแปดพรรคเดิมแล้วชูพรรคเพื่อไทยถามว่าสวเนี่ยเขาจะยกมือโหวตให้ไหมก็ยังมีปัญหาอยู่ดีอ่ะ
โหวต ก็ไม่อยู่ดี เออ
อืม
เพราะว่าเพราะเพราะอย่างน้อยอ่ะถามว่าอ่ะถ้าดึงพลเอกประวิตรเข้ามาพลเอกประวิตรก็ต้องไม่เอามีเงื่อนไขว่าต้องไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้องเลือกเอาว่าจะเลือกพรรคก้าวเลือกแปดพรรคร่วมเดิมเนี่ยแต่ว่าเปลี่ยนหัวเป็นคุณเศรษฐาหรือว่าเป็นของพรรค
อืม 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 ไม่ไม่ต้องอะไรอ่ะ
ก้าวไกลก็ตาม
ถ้าถามลึกๆนะ
อ่า
พรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากจะร่วมกับพรรคก้าวไกลไหมคือถ้าตอบตามจริงๆเลยเนี่ยพรรคเพื่อไทยคงไม่อยากร่วมกับพรรคก้าวไกลหรอก
เออเออ ใช่ตั้งแต่ต้นแล้วแต่แต่ทุกอย่างมันมันพลาดไปเพราะว่าผลการเลือกตั้งมันมันสลับกันออกมานะว่ากลายเป็นก้าวไกลที่ชนะเลือกตั้ง
อืม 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 อืม
ถ้าเพื่อไทยชนะเลือกตั้งป่านนี้ก็
อืม
นะจับขั้วกันไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็พี่แต่ก็ถือว่าเป็นผลดีกับกับเพื่อไทยนะเพราะว่าถ้าเขาชนะเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยถ้าถ้ากรณีว่าครั้งนี้เขาชนะอันดับหนึ่งอะ
อืม อืม อืม
ถ้าเขาไม่จับกับฝั่งประชาธิปไตยหรือฝั่งก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็โดนโดนด่าทันทีเลยนะแต่
คือยังไงตอนนี้คือพรรคเพื่อไทยเขาต้องไปจนสุดทางอยู่แล้วอะเพื่อ่ไม่ให้เขามีปัญหาในอนาคต
ใช เออ
อืม